รีวิวหนังสือเทคนิคเปลี่ยนคน รีวิวหนังสือนะครับ เทคนิคเปลี่ยนคุณให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง อ่า ชอบมากๆเลยก็คือมาถึงข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าอย่าหลงกลสมองที่ชอบคิดอะไรแบบรวบยอด อ่า เขาบอกว่าสมองของคนเราเนี่ย ไม่สามารถจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ทั้งหมดหรอก มันเป็นติดนิสัยก็เลยเป็นติดนิสัยแบบรวบยอด ก็คือ จะรวมสิ่งต่างๆเป็นในสิ่งเดียวกัน อย่างเช่นว่าเขาบอกว่าถ้าเราจะจัดการเลี้ยงสักงานหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ อ่า สมองเราก็จะไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าจะต้องเลือกงานร้านที่ไหน ต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เลือกรายการเมนูคนไหนเชิญ อ่า จดหมายให้กับใครนะครับ แต่สมองของเราก็จะคิดแบบรวบยอดว่าจะจัดงานเลี้ยงเท่านั้นเอง ดังนั้นพอที่จะมาเป็นงานงานหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันมากกว่า สิ่งที่สมองจะคิดไว้ว่าจะจัดงานเลี้ยง ดังนั้น พอในถึง ในคราวที่มันเป็น งานจริงๆนะครับ สมองก็จะ คิดไม่ออก จะเริ่มคิดไม่ออกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นพอถึงเวลาจริงเขาเลยบอกว่ามันจะรู้สึกว่างานนั้นยากเหลือเกิน พอมันยากเหลือเกินก็จะทำให้รู้สึกว่าลงมือทำทันทีไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นควรที่จะย่อยงาน ให้มันเป็น งานเล็กๆนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะฮะ เขาก็จะบอกว่า อ่า ในส่วนตัวเขามีงานหลายๆอย่างที่จะต้องคิดแต่รวมกันเป็น อ่า คิดแค่จัดงานเลี้ยง แต่ถ้าเราค่อยๆหาแนวทางอย่างเช่นว่า เออ ต้องหาร้านไหน อ่า ที่ไหน กี่บาท เชิญใครบ้าง อย่างนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่า ทำให้สมองค่อยๆลำดับความสำคัญ ที่จะทำให้ เราทำงานนั้นได้อย่างง่ายขึ้น นะครับ ดังนั้นฝากกันนะครับ เผื่อใครจะมีความคิดว่า ควรจะทำงานไหน แต่ก็รู้สึกยากเหลือเกิน ดังนั้นเรามาปรับให้มันดู ง่ายขึ้นโดยการย่อยงานไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็นงานเล็กๆรวมกันเป็นงานใหญ่ๆได้ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ